สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดฝ้าแบบเร่งด่วนค่ะ สูตรนี้ก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดเลือนจุดด่างดำค่ะ เป็นสูตรที่มีคนทำแล้วเห็นผลแล้วก็นำเอามาแชร์ค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับในสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมตัวแรกก็ให้เราใช้ใบตำลึงค่ะ จะใช้เป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียก็ได้นะคะ ก็กะปริมาณของใบตำลึงได้ตามต้องการเลยค่ะ สำหรับใบตำลึงเขาก็จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ช่วยลดสิวด้วยนะคะ ช่วยทำให้ใบหน้ากระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมะเขือเทศค่ะ จะใช้เป็นน้ำมะเขือเทศสดหรือว่าใช้เป็นน้ำมะเขือเทศดอยคำก็ได้นะคะ น้ำมะเขือเทศเขาก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วยค่ะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น ช่วยลดจุดด่างดำด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำมะเขือเทศ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเขาก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิว ช่วยลดสิว ช่วยสมานแผล แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวใสยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำผึ้ง หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไปปั่นจนละเอียดเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกปั่นก็ให้นำใบตำลึงไปบดให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาผสมกับส่วนผสมค่ะ หลังจากที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับสูตรนี้ทำไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้ไม่เกินเจ็ดวันนะคะ
สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้มาร์กหน้าพอกหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ก็ล้างหน้าทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาร์กให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอของเราได้ด้วยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันหรืออาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่มีผิวที่บางหรือว่าแพ้ง่ายก็ควรจะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอจึงจะเห็นผลนะคะ ก็ไปทดลองทำดูได้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ